สวัสดีค่ะพบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะครัวบ้านของเรานะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำจับฉ่ายกันนะคะไปดูกันเลยค่ะ จับฉ่ายบ้านเราก็มีหลายสูตรนะคะเข้าไปดูได้นะคะ มีหลายเทปแล้วนะคะวันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันนะคะประมาณสัก2 ทัพพีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ เอาผัด เครื่องปรุงให้หอมๆนะในนี้ก็เครื่องปรุงเราจะประกอบด้วย น้ำปลานะคะแล้วก็ เต้าเจี้ยวซีอิ๊วแล้วก็ดอกเกลือนะคะเดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เราก็จะใส่ลงไปก่อนนะคะ เอาให้หอมๆก่อนนะคะ ผัดให้หอมๆก่อนค่ะ เร่งไฟได้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักก่อนนะคะผัก กะหล่ำค่ะ ประมาณสัก150 กรัมนะคะกะหล่ำ เอาผักยากๆหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นไชเท้าค่ะ ไชเท้าสัก150 กรัมนะคะ แล้วก็แครอท50 กรัมค่ะใส่ลงไปนะคะผัดไปก่อนค่ะ วันนี้ผักเยอะหน่อยนะคะ กินผักเยอะๆนะคะสบายท้องค่ะ แล้วก็ผัดให้หอมๆนะคะ เอาผ้ามาจับหน่อย จับกระทะนิดหนึ่ง ผัดไปนะคะให้หอมๆ อร่อยค่ะลองทำดูนะคะ จากนั้นก็จะเป็น เอา อันนี้ก่อน กวางตุ้งนะคะ300 กรัมนะคะ โดยประมาณนะคะโดยประมาณ ผักนี้มันก็จะยุบเร็วนะคะ กวางตุ้งนะคะ วันนี้ผักหลายอย่างนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นก็จะเป็น วันนี้ผักมันเยอะนะคะค่อยๆใส่ค่ะ ให้ยุบก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเป็นคะน้านะคะ คะน้าก็300 กรัมเหมือนกันค่ะใส่ลงไปค่ะวันนี้ก้านเยอะนะคะคะน้าวันนี้คะน้าเป็นคะน้าก้านนะคะ ผัดให้ผักยุบก่อนนะคะ หอมค่ะ หอมนะคะ ผัดผักให้หอมๆหน่อยนะคะไปกับเครื่องปรุงนะคะ น้ำผักเริ่มออกแล้วนะคะนี่ค่ะน้ำผักเริ่มออกแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่เห็ดเข็มนะคะวันนี้เราเรียกเห็ดเข็มมานะคะ200 กรัมค่ะใส่ลงไปค่ะผัดให้แซ่บๆนะคะ200 กรัม โรยนิดหนึ่ง น้ำที่เหลือ ผัดผักให้ยุบก่อนนะคะให้หอมหอม หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ เอาให้แซ่บๆหน่อย อร่อยค่ะลองทำดูนะคะแต่ว่าเครื่องปรุงต้องสดหน่อยนะคะถึงจะอร่อยค่ะ ผักก็ต้องสดนะคะเห็ดสดใหม่นะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะให้นุ่มๆหน่อยให้หอมๆแล้วก็เคี่ยวไปสัก 20-30 นาทีนะคะ แต่ท่านชอบปุ๊บๆก็20 นาทีพอค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำนะคะน้ำนี้ต้องเป็นน้ำต้มสุกหน่อยนะคะ น้ำต้มสุกค่ะ เพื่อให้กับข้าวของเราอยู่ได้ทนนานนะคะ ไม่เสียเร็วค่ะนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมผักเลยนะคะ ประมาณสัก 5-6 ถ้วยนี่แหละค่ะนะคะเติมน้ำลงไปนะคะ ต้องเป็นน้ำต้มสุกนะคะถึงจะดีค่ะใส่ให้ท่วมผักเลยประมาณ6ถ้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเคี่ยวไปให้เดือดค่ะ รอให้เขาเคี่ยวเดือด สัก 2 พุ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะเต็มกระทะเลยค่ะวันนี้ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะนะคะเคี่ยวไปสัก20 นาทีนะคะ เอาละค่ะเราก็ทำให้ดูแล้วนะคะเดี๋ยวรอไปพบกันตอนเปื่อยนะคะ ค่ะชิมก็ตามใจปรารถนาเลยนะคะถ้าใครชอบแบบน้ำตาลนะคะก็โรยน้ำตาลไปนิดนึงค่ะเร่งไฟได้นะคะ โรยน้ำตาลสักนิดนะคะ จะโชว์ให้ดูหน่อยเห็นไหมคะผักเขียวค่ะ <laughs> สวยงามค่ะวันนี้ผักเยอะดีค่ะสดใหม่ค่ะ อร่อยนะคะ เอาละค่ะ เราจะทิ้งไว้ให้เคี่ยวไป20 นาทีก่อนนะคะปิดฝานะคะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ